สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุขุสุขคน มาค่ะออกไปเดินด้วยกัน โอ้ยพี่น้องเสียงไหม ขี้มูกแบบ มันคันนะพี่น้องมันคันทู่จมูกแล้วมันก็จาม พอจามน้ำมูกใสๆมันไหลไหลไหลบ่เศร้า ไหลบ่เศร้าเป็นแบบแพ้แบบค่อนข้างจะแรงนะ หายใจทางปากเนี่ย สินอนก็นอนบ่หลับอยากไห้อยากนั่งไห้พี่น้อง <coughs> เดินด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสัก5 นาทีบ้างเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ป้าชอบเพื่อน
อะไรอ่ะ
ซัสเตอร์เนี่ยก็มาหลอกที่ไหน
<laughs> โชว์หมาเราหน่อยสิว่าหมาเราหล่อขนาดไหน
ไปแอบอยู่ข้างหลังทำไม เฮ้เฮ้เฮ้กลับมากลับมา
สนุกก็ตึที่แบบว่า <laughs> ดูแต่งตัวอะไรให้หมาก็ไม่รู้ดู เพื่อนๆเพื่อนว่าคือสิงโต สิงโตพี่บายยังคือเป็นแล้วนี่
มามา
สตึ
ซัสเตอร์ซัสเตอร์
สตึฮอลมามาฮอลมามา ฮอลมามา ให้ให้ ให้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  ให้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 
ซัสเตอร์มันอายเกินไปไม่อยากมองกล้อง
โอ้เลิฟต้องดูนะมีหมามาหรือเปล่าตรงนั้นอ่ะโอ้เลิฟวิ่งทะเลทะเลน่ะ บัวบอกว่าโหจังไหนโหบ่พี่น้องนวดนวดนวดผู้ดังนวดนวดแล้วก็เอาน้ำเกลือล้าง โอ้ยข่อยจักสิล้างจังใดล่ะล่ะทั้งล้างทั้งนวดนวดจนเมื่อยกลางคืนเข้าไปในห้องนอนก็ซั่วสิได้หลับพี่น้องตี 2ตี 3พุ่นน่ะ เหรอทางไหนลูก หมาเล็กหรือหมาใหญ่ รีบเดินไปนู่นเลย ดีนะที่จูว่าเรา มันไหลออกมาเองพี่น้อง
แม่บอกว่าน้องเป็นเห็ดแล้วเนี่ย
ฮะ
แม่บอกว่าน้องเป็นเห็ดแล้ว
<laughs> หืม ฮัลโหล ไม่มีรถลูก เดินดูกันดู เหมือนมีขนอะไรเข้าปากเลย จากขนจากผมเหรอพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิโทรหาบริษัทเกี่ยวกับเขาที่เขาให้เช่าบ้านพี่น้อง เพราะว่าเขาส่งอีเมลมาหาพ่อใหญ่แล้ว ให้ไปจองแบบว่า โทรคุยกับเขาอิหยังซี้แหม บ่ฮู้ว่าสิได้ทางใดเด้อพี่น้อง คันได้อยู่แถวนี้ก็ดี หรือได้เมืองใกล้ๆก็สิไคอยู่ดอก เพราะว่าเด็กน้อยอยากอยู่ใกล้หมู่พี่น้องเขาก็สนิทสนมกันแล้วนะ พวกเด็กน้อยแม่ญิงเด็กน้อยผู้ชายจั่งซี้นะ เป็นเพื่อนรักกัน เป็นเพื่อนที่สนิทไปไหนไปด้วยกันแบบสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นกรุ๊ปทีมของเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาไม่อยากไปอยู่ที่ไหนไกลๆอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่เราก็ภาวนาว่าเออให้มันอยู่เมืองใกล้ๆกันนี่แหละ เพราะว่ามันสามารถขี่รถนั่งรถไปหากันได้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนกันอะ เพื่อนอะคันบ่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วลางเทื่อความสนิทสนมมันก็สิห่างๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ชักเชือกสิงโตมาแล้ว
ฮะ
ชักเชือกสิงโตมาแล้ว
เอารีบพาสิงโตขี้เร็วๆ สิงโตทำไมสีดำวะ ปกติไม่ใช่สีนี้นะ
สีโตสิงโตสีฟ้าด้วย
ตะตุบเลยตุบมาเพลม เพิ่นใส่หมวกอันหมวกคือจั่งหมวกคลุมผมอาบน้ำไปพี่น้อง
ไม่ใช่
ข้อยบอกว่าโอ้ยจะเป็นคือเห็ดเนาะ
ไม่เห็ด <laughs> มันเห็ดนิดนึงเอง
ช่วงนี้เด็กน้อยก็เล่นแต่กบๆอยู่
เข้ามาทางนี้เหรอเข้ามาทางนี้เหรอ
ไม่รู้น่าจะมาทางนี้มั้งทำเชือกสั้นไว้ลูกทำเชือกสั้นไว้ก่อน
อ๋อเขาไม่มา
สตุบลึกตุบมาเพลม เจ้าเชื่อบ่พี่น้องคนที่เขาไปปิกนิกอะ ไปตั้งแคมป์ไปแคมป์ตรงนั้นตรงนี้แล้วแต่ละเมืองเนาะที่เขาให้ตั้งแคมป์ได้ เจ้าเชื่อบ่ว่าค่าที่ว่าไปนอนแคมปิ้งนี่นะ แต่ละคืนนี่แพงเด้อพี่น้อง แพงนะคะ ราคาเหมือนกับพุ่งยิ่งกว่า สมัยก่อน แต่ก่อนก็ไปกับผัวก็บ่ปานใดเด้พี่น้อง ก็ถูกอยู่ ตอนนี้ไม่ได้แล้วแหละ ขนาดคนแค่แบบว่ากางเต็นท์นอนอะไม่ได้มีรถจอดอะ ก็ยังแพงเลย ก็ทุกคนเลย ทีนี้จะปิดตาอยู่แล้วไอ้ชุดสีฟ้าเขาน่ะ น่าสงสารจังเลยมองเห็นทางแล้วบอกไม่รู้
น่ารักแล้วก็น่าสงสาร
6 นาทีล่ะ หาวดองๆอยู่ หูก็บ่เห็น เอ้ย มีสาวๆเดินมานะลูก มันไม่มีลมนะคะเพื่อน แต่ค่อยก็แต่งตัวมิดชิดแหละ เพราะว่า สั่งกี่มูกหลายพี่น้อง ทำเชือกสั้นไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งเดินไป เด็กผู้หญิงเดินมากันสองคนน่ะ นอนตี 1เกือบตี 2ทุกคืนพี่น้อง เดี๋ยวพอเด็กๆไปโรงเรียนนี่นอนดึกอย่างนี้ไม่ได้นะ ข้อยก็ต้องเฝ้าหมาออกตั้งแต่ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งก็ต้องออกมาแล้วจ้ะ แล้วดูฟเลม
เขามองหมาเราด้วย
มองเพราะว่าหมาน้องใส่ชุดแปลกหรือเปล่า
แม่ รู้ไหมเล็บแบบนี้มัน ถ้าเกิดเอาที่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะที่
เออ
remove เล็บอะ
อือฮึ
มันไม่ออก ลองจับดิเพราะมันไม่เหมือนเล็บอันอื่น
เออ
มันไม่ออกมันต้องรอให้มัน
หลุดไปเอง เพราะว่ามันใช่
มันจะอยู่นานมาก
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเคลือบอะ
แต่ถ้าเกิดอยากเอาออกต้องให้ คนที่ทำให้เราอะเอาออกให้
<coughs>
แต่ถ้าเกิดอยากทำเองก็ต้องเอาอันนี้ไป
โอ้ยอย่าไปทำมันเลยเดี๋ยวมันก็หลุดเองลูก
อือฮึ
ใจเย็นๆ
แต่ถ้าเกิดเล็บน้องมัน
เขาจะไปกือหรือเปล่าเดินไปเดินไปเดินไป
แต่ถ้าเกิดเล็บน้องมันยาวขึ้นนะมันก็จะดูน่าเกลียด เพื่อนน้องเอาสีใสมากแบบสีglitter
อือหือ
glitter เขียว glitter สีชมพูอ่ะ
อืม
น้องเอาธรรมดา
อืม น้องดูด้วยเผื่อหมาลูกเพราะว่ามันกินอาหารใหม่ด้วย เดินไปกับมันทางนู้นอะ เผื่อคุณชายดำเขาอึ
ให้ช็อกกี้วิ่งทางนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่วิ่งหรอกเดี๋ยวเผื่อมาคนอื่นเข้ามาแล้วน้องจะจับไหวเหรอลูก น้องเอาไม่อยู่นะพี่จะบอกให้นะ
ให้มันวิ่งทางนี้ไม่ได้
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่เอา
ชัวร์นะแต่มันสนุก
มันวิ่งกับพ่อกลางวันนี่ก็ไกลแสนไกลแล้ว
ก็น้องเคยเห็น
โอเลิฟ
เพื่อนเพื่อนน้องแล้วก็คนอื่นเขาเอาหมาวิ่งทางนี้
ไม่เป็นไรพ่อพาเขาวิ่งแล้วทั้งวันอะ ไกลด้วย
มันวิ่งเยี่ยวไม่ได้เลยนะ ปล่อยมันวิ่งทางนี้ไม่ได้เหรอ
ที่จอดรถนี่กว้างขวางนี่พี่น้องเอ้ย
แม่ชัวร์นะว่าไม่อยากปล่อยมัน
เออไม่ปล่อยไม่ปล่อยมาเลย นี่พี่น้องทั้งสระว่ายน้ำทั้ง รถผู้ปกครองของนักเรียนมาจอด ยาวพลึดไปฮอดพูนพี่น้อง เออ ทางพุ่นฟังทั้งพุ่นข้างหน้าอีก เพียบหมองจอดรถหลายคักเลย
แม่ ตอนวันเกิดแม่แม่จะซื้อเค้กหรือเปล่าอ่ะ
ซื้อ
ซื้อ ใช่ไหม
อืม
หรือให้น้องปาก้า
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องค่ะ เขาอือไหมน่ะ ทำไมให้หมาเข้าไปอยู่ในป่าดงดิบอย่างนั้นน่ะ ฮะ โอ้ยหาหมองขี่ได้ดีเนาะสู <laughs> จมอีกละคอย พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ที่ เป็นกำลังใจผู้ใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำจ้า
แม่ต้องส่องไฟเนาะ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะไปแล้ว